บ่ทันได้กลับดอกพูดถึงว่าคันอันนี้แล้วก็สิเต้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอิมรีอิมออนทัวร์นะคะ
ก็สิมีรับรองลำลายนะครับเนาะปีหน้าฟ้าไม่ก็ต้องเจอกันอีกทีนึง
วันนี้นะคะเรามาไกลกันถึงที่ตำบลบ้านบัวนะคะอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะ
ตอนนี้ก็พันได้พูดดอกครับ
จังหวัดชัยภูมิค่ะ
เอาอาจารย์นักดนตรีใส่คีย์ด้วยครับคุณเต้ยครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับเห็นการแต่งตัวซึ่งแปลกมากสำหรับการเปิดรายการวันนี้ของ
อ้าวกุหลาบแดงครับเชิญครับสดๆนะครับ
น้องอิม วิธีอะไรครับมีงานอะไรยังไง
เป็นการรำนะคะ
จากพระเอกคณะเพชร
ถวายศาลตามหมู่บ้านนะคะ ที่ว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคนในตำบลทั้งสี่หมู่บ้านด้วยกันมารวมตัวกันนั่นเอง
ครับผมซึ่งเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมซึ่งทำกันมาทุกปีนะครับปีละหนึ่งครั้งในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับหรือประเพณีของยี่สิบสองของสิบสี่อะไรประมาณนี้ครับของชาวบ้านกันนะครับวันนี้คุณครูน้องวิมนะครับก็ได้เป็นแขกรับเชิญในการที่จะ
ใช่
มาลำถวายนะครับสักการะของดอนปู่ตาประจำหมู่บ้านของเราก็มาดูกันนะครับว่าสำหรับ กิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างการรำของน้องอิมเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับซึ่งเราเดี๋ยวเรามาดูกัน
วันนี้ก็เสียงค่อนข้างที่จะดังนิดนึงนะคะต้องขอกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในเรื่องของเสียงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามี เริ่มมีคน subscribe คนดูขึ้นเยอะๆเมื่อไหร่เดี๋ยวจะติด wireless แล้ว
อ่า
ไม่ได้ต่อ
ถ้ายังไงก็ขอนิดนึงนะครับช่วย subscribe นะครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ตอนนี้เราไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันเลยค่ะ
ไปเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตาซื้อยัง
นายปฐมบัวคำ
นายประทุมบัวคำ
ครับคุณตาปทุม
ตาอยู่ เออตาอยู่นี่มาโดนแล้วจ้ะ
ปะปฐมปฐม
ประถม
เออ
ประถมประถมบัว
อ๋อคุณตาปฐมครับ
เออเกิดอยู่บ้านนี่
คำ
ครับ
อยู่พ่อแม่อยู่นี่เบิด
อันตาถามนะจ้ะอันศาลนี่เกิดมาโดนยังจ้ะ
เกิดมาตั้งแต่ปู่แต่ปู่ตั้งแต่ปู่ตั้งแต่บ้านเขาเป็นศาลมาตั้งแต่ปู่แต่ย่าเป็นนับถือมาแต่ก่อน
เออเป็นศาลมาแต่เดิมนะคะทุกคนศาล
เออ แต่ก่อนนี่
เก่าแก่มาก
เรา ช่วยเหลือลูกหลานไปค้าไปเที่ยวไปทางไหนก็ต่างเราช่วยเหลือดีเรื่องการไอ้ศึกษาถึงอย่างนั้นมาขอพรเรา
อ๋อคันคันเอาง่ายๆนะคะท่านผู้ชมถ้าใครที่อยู่ที่บ้านนะคะ อยากมีโชคในด้านของการเรียนสติปัญญาต่างๆ สามารถมาขอพรได้ก็คือ
ขอพร
ขอพรในเรื่องของการเรียนต่างๆ
การเรียนครับ
สอบข้าราชการได้บ่จ้ะ
ได้
ได้คือกันอืม
ขอได้เบิด อยากขายที่ขายทางก็มาขอปู
ค้าขายก็ได้
ค้าขายก็ได้
อ๋อ
ไปทางใดลูกหลานที่นั่งรถนั่งเรือไปใส่ก็ขอพรปู
ครับ
ดูแล
โอ้แต่ผู้บ้านเราก็อยู่กะว่าคนไปมานี่
เออ เออ
อัน บ่ผ่านบ่ได้ถ้าบ่เข้าไปหั่น
ปูแต่ปูบ้านเกิด
เออ
โอ้ยบ่ทันแล้วเกิด
ทันบ่
บ่
มา
บ่เห็นเลย
บ่
อ๋อเออ
เกิดมาบ่ฮู้จักฮู้จักแต่ว่าศาลปู่
สามปู
เออ
อืม
ศักดิ์สิทธิ์แท้ๆผ่านบ่ได้เลยงัวตังงัวตึงน่ะต้องแตกตื่นกันหากัน
เออ เออ อืม
ใหญ่เลยต้อง เข้าไปคารวะเพิ่นซะก่อน
อ๋อ
จังผ่านได้ต้นไม้ใหญ่ๆอันล้มลงนั่นก็แต่กี้ก็ใหญ่คือคือ เดี๋ยวนี้มัน
เออ
ลงลางงางคาดขึ้นน่ะน่ะ
เออ
แต่กี้มันก็ต้นซื่อๆ
อืม
อ่า
อื
โอ้ยแม่ย่านหลายไปลอดเข้าป่าไปหาจิบมาตกผู
บ่อืมหมากอะไรนะยาย
มาตกผู
หมากตัวโผเนาะ มันเป็นมันเป็นยังไง
อันมันเป็นอัน
พูดไทยดิยายเขาจะได้รู้มันเป็นยังไง
มันเป็นต้นขึ้นกับเป็น โอ้เป็น อันพว
มันเป็นพวง
งย่อยหยาบยัง
เออ
แล้ว
มันเป็นพวงยังไงยายเหมือนเล็บแมวบ่หรือก็ยังหมากไก่หำพระนี่บ่